หมวด สาม นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สามจุดหนึ่ง ความคาดหวังของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม มีกระบวนการรับฟังเสียงของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ P วางแผน รับฟังเสียงจากนักเรียนปัจจุบันและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยมีช่องทางการรับฟังในรูปแบบ แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ สื่อออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์โรงเรียน ซึ่งประเด็นที่จะรับฟังได้แก่ ด้านการบริหารหลักสูตร และด้านการให้บริการด้านการศึกษา D ปฏิบัติ ดำเนินการรับฟังข้อมูลจากนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยประเมิน วิเคราะห์ จัดการข้อมูล เพื่อจัดทำหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน การบริการทางการศึกษา C ตรวจสอบ ประเมินผลการปฏิบัติจากการสรุปและรายงาน A ปรับปรุง นำสารสนเทศมาสร้างนวัตกรรมที่สามารถพัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมาย สามจุดหนึ่ง ก การรับฟังนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก หนึ่ง นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในปัจจุบัน มีวิธีการรับฟังเสียงของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในปัจจุบัน โดยรับฟังความต้องการหรือความคาดหวังในด้าน หลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การบริการทางการศึกษา และคณะกรรมการองค์กรหลักของโรงเรียน ทั้งนี้มีการประเมินการจัดการเรียนการสอนให้ตรงกับหลักสูตร และความต้องการของนักเรียน มีการสอบถามความต้องการ ติดตั้งกล่องรับฟังความคิดเห็น เปิดช่องทางการแสดงความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์ มีการประชุมคณะกรรมการของโรงเรียน ประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก สอง นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอนาคต มีวิธีการรับฟังเสียงของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอนาคต โดยรับฟังความต้องการหรือความคาดหวัง ด้านหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และการบริการทางการศึกษา เครือข่ายองค์กร ทั้งนี้มีการสอบถามความต้องการของนักเรียนชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก มีการสอบถามความต้องการของผู้ปกครอง การประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง และการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สามจุดหนึ่ง ข การจำแนกนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและหลักสูตร ข หนึ่ง โรงเรียนมีการจำแนกกลุ่มนักเรียนและส่วนของตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการในการเติบโตของโรงเรียน มีวิธีการรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ พร้อมรับสมัครนักเรียนจากทั้งในและนอกเขตบริการ ด้วยวิธีการสอบคัดเลือกทางด้านวิชาการ และความสามารถพิเศษ คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์ ซ็นต์ สอง หลักสูตร มีวิธีการกำหนดหลักสูตร โดยการออกแบบหลักสูตรเพื่อนำไปสู่การจัดแผนการเรียนที่กำหนด ให้สอดคล้องกับแผนงานการจัดทำหลักสูตร เพื่อให้หลักสูตรเป็นไปตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ โดยโรงเรียนจัดแผนการเรียนเป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรห้องเรียนปกติ สอง หลักสูตรห้องเรียนโครงการพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สาม หลักสูตร English Program
สามจุดสอง ความผูกพันของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก ความสัมพันธ์และการสนับสนุนนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก หนึ่ง การจัดการความสัมพันธ์ ได้กำหนดกิจกรรมในการสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกิจกรรมที่มีกรอบเวลาในการดำเนินการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมตามกระบวนการดังนี้ หนึ่ง กำหนดบุคคลผู้รับผิดชอบการดำเนินโครงการ สอง ประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สาม ดำเนินกิจกรรมตามกรอบเวลาและกลุ่มบุคคล สี่ ประเมินผลการสร้างความสัมพันธ์ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินกิจกรรม กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น พิธีไหว้ครู การประถมนิเทศนักเรียน การประชุมผู้ปกครองและ classroom meeting กิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและจิตอาสา กิจกรรมอบรมแกนนำต้านภัยยาเสพติด ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ กิจกรรม To be number one โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา กิจกรรมห้องเรียนสีเขียว รัฐพิธี และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ก สอง การเข้าถึงและการสนับสนุนนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนมีกระบวนการจัดกิจกรรมการสนับสนุนนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียดังนี้ กลุ่มนักเรียนปัจจุบัน กิจกรรมกลุ่มบริหารวิชาการ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน ห้องบริการสื่อและเทคโนโลยี กิจกรรม Classroom Meeting บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและห้องสมุด กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อและอาชีพ กิจกรรมกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนได้แก่ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมกลุ่มบริหารงบประมาณได้แก่ การชำระเงินค่าบำรุงการศึกษาผ่านทางธนาคารและบริการช่องทางออนไลน์ กิจกรรมกลุ่มบริหารทั่วไป ห้องศูนย์อัจฉริยะต่างๆ กลุ่มนักเรียนในอนาคต กิจกรรมกลุ่มบริหารวิชาการ เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อทางเว็บไซต์โรงเรียน กิจกรรมเปิดบ้าน Open House กิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อและอาชีพ กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กิจกรรมกลุ่มบริหารทั่วไป การให้บริการสถานที่แก่ชุมชน กิจกรรมกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ก สาม การจัดการกับข้อร้องเรียน มีกระบวนการดังนี้ P วางแผน เปิดช่องทางการรับฟังโดยมีแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ สื่อออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ ทั้งนี้โรงเรียนรับฟังเสียงจากนักเรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและภาคีเครือข่าย D ปฏิบัติ รวบรวมข้อมูลการร้องเรียน วิเคราะห์สาเหตุ จำแนกข้อร้องเรียน วางแผน กำหนดแนวทางแก้ไข และดำเนินการแก้ไข C ตรวจสอบ ประเมินการปฏิบัติการแก้ไขข้อร้องเรียน A ปรับปรุง สร้างนวัตกรรมที่สามารถแก้ไขข้อร้องเรียนอย่างมีประสิทธิภาพตรงเป้าหมาย สามจุดสอง ข การประเมินความพึงพอใจและความผูกพันของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ข หนึ่ง ความพึงพอใจ ความไม่พึงพอใจและความผูกพัน มีกระบวนการประเมินความพึงพอใจและความผูกพันของนักเรียนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยประเมินด้านหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และการบริการทางการศึกษา โดยมีวิธีการสอบถามความพึงพอใจ ประเมินการเรียนการสอน สอบถามการบริการทางการศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประชุมคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ค การใช้ข้อมูลเสียงของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและส่วนตลาด มีกระบวนการดังนี้ P วางแผน นำข้อมูลหรือสารสนเทศของนักเรียนในปัจจุบันและในอนาคตเกี่ยวกับหลักสูตร การเรียนการสอนมากำหนดความสำคัญ D ปฏิบัติ ประชุมคณะทำงานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูล วางแผนกำหนดหลักสูตร โดยจำแนกนักเรียนปัจจุบันและอนาคต C ตรวจสอบ ประเมินผล A ปรับปรุง เกิดการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน และนวัตกรรมการเรียนการสอนตามความคาดหวังของนักเรียนในปัจจุบันและอนาคต เจ็ดจุดสอง ผลลัพธ์ด้านนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก ผลลัพธ์ด้านการมุ่งเน้นนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หนึ่ง ความพึงพอใจของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะเห็นได้ว่าบุคลากรและชุมชนมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการศึกษาอยู่ในระดับมาก แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการศึกษาบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม สอง ความผูกพันของนักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น ความพึงพอใจต่อกิจกรรมวันไหว้ครู พบว่าร้อยละความพึงพอใจของกิจกรรมวันไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มสูงขึ้นทุกปี แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมวันไหว้ครูมีส่วนร่วมก่อให้เกิดความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน กิจกรรมการเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองนักเรียน พบว่า ร้อยละของการเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี แสดงให้เห็นว่าผู้ปกครองให้ความสำคัญในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบายของโรงเรียน และร่วมแก้ไขปัญหานักเรียน โดยมีส่วนร่วมก่อให้เกิดความผูกพันกับโรงเรียน ซึ่งตรงกับค่าเป้าหมายของโรงเรียน